วันนี้ผมก็จะมาพูดใจความสำคัญนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก หากเราเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมเสมอ มีจิตใจมีเมตตา ขัดเกลาจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เราก็จะมีกลิ่นของศีลออกมาจากกายของเรา เราก็จะเป็นที่รักของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย เทพเทวดาทั้งหลายก็จะรักคอยปกปักรักษาคุ้มครองเราตลอด เพราะว่าเทพเทวดานั้นรักผู้ที่ปฏิบัติธรรมชอบผู้ปฏิบัติธรรมมากๆนะครับผม สำหรับถ้าหากเป็นคนที่ไม่ดีไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม มีกิเลสรักโลภโกรธหลงราคะเยอะ ก็จะมีกลิ่นกายที่เหม็น กลิ่นกายที่เหม็นแล้วก็ไม่บริสุทธิ์ เมื่อไม่บริสุทธิ์ก็เทวดาเขาก็อยู่ได้ไม่นานแล้วก็ต้องจากไปเพราะว่าเหม็นเหมือนซากศพ แต่ถ้าเป็นคนดีมีศีลธรรมแล้วก็ กลิ่นของศีลนั้นจะไปไกล แล้วก็จะย่อมทำให้เทวดารัก แล้วก็เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายครับ